Dezpax ตอนนี้อยู่มาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ สินค้าของเรามีมากมายหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษกล่องพลาสติกนะคะ ชามนะคะ เป็นชามกระดาษชามพลาสติก แก้วเป็นแบบ biomat ที่ตอนนี้นิยมใช้นะคะ ย่อยสลายภายใน 60 วันก็มีเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิดารัตน์ลีมะชวีกูลนะคะ เป็น Sales Manager ที่บริษัท Dezpax Food Packaging นะคะ เราเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ที่มีบรรจุภัณฑ์ครบทั้งวงจรนะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของเรา ซึ่งเป็น one stop service นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ได้ที่เดียวนะคะ มีทั้งแบบพิมพ์แบบไม่พิมพ์นะคะ โดย category สินค้าของเรามีมากมายหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษ กล่องพลาสติกนะคะ ชามนะคะ เป็นชามกระดาษ ชามพลาสติก แก้วเป็นแบบ biomat ที่ตอนนี้นิยมใช้นะคะ ย่อยสลายภายใน 60 วันก็มีเหมือนกันนะคะ แก้วกระดาษก็มีด้วย แล้วก็accessory อย่างเช่นช้อนส้อมมีดทิชชู่นะคะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ แบบพิมพ์ได้ด้วยทั้งหมดเลยนะคะ พิมพ์ถึง 4 สี หรือว่ามีเทคนิคพิเศษแบบพิมพ์เคลือบด้าน เคลือบเงา หรือว่าเป็นปั๊มนูน ปั๊มทอง มีครบหมดเลยค่ะ จริงๆ เป็นตลาดค่ะ ตลาดที่เหมือนหลาย ๆ ท่านเขาสนใจ บรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม เราก็เลยนำตัวนี้เข้ามามากขึ้นเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าของเราค่ะ จริงๆ ของเราอะค่ะ เราจะขายคอนเซปต์เรื่อง one stop service ค่ะ ก็คือมีหลาย ๆ อย่างคือแบบบางลูกค้าค่ะ อาจจะแบบต้องไปซื้อที่โรงงาน ไปซื้อที่ร้าน ร้านราคาปลีก ร้านโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าร้านโชห่วยเนี่ยราคาก็อาจจะสูงนิดนึง แต่มีความหลากหลายนะ แต่ราคาสูงอาจ service อาจจะไม่ได้มีแบบไม่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงงานก็ MOQ ก็จะสูง แล้วก็ราคาถูกก็จริง แต่ว่าความหลากหลายของบรรจุภัณฑ์จะน้อย อย่างสมมุติเราไปโรงงานถุงกระดาษก็จะมีแค่ถุงใช่ไหมคะ แต่ที่ Dezpax ของเราอะค่ะ ราคาเราเป็นราคาโอเคนะคะ แบบอยู่ในระดับที่มาตรฐานทั่วไป แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย ลูกค้าสามารถมาดูที่ร้านเรา แล้วก็ซื้อครบจบที่เดียวได้ แบบอาจจะซื้อถุงแก้วตัวสวมแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีครบหมดเลย ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหลายที่ แล้วเราก็สามารถมีบริการออกแบบให้ แล้วก็ส่งสินค้าให้ฟรีได้ด้วยถ้าสั่งถึง 5,000 บาทค่ะ จริงๆ เริ่มต้นเราจะมองลูกค้า SME เป็นหลักค่ะ เพื่อที่จะช่วยพี่ๆ ทุกคนเนาะว่าแบบให้มีบรรจุภัณฑ์ที่ดีใช้ แล้วก็ซื้อครบจบง่ายๆที่เดียว แล้วตอนนี้เราก็จะมองไปที่ลูกค้า corporate มากขึ้น ก็คือลูกค้าองค์กร ใหญ่ๆนะคะ เราก็จะมีศักยภาพในการดูแลทาง corporate มากขึ้นแล้วค่ะในตอนนี้ค่ะ บรรจุภัณฑ์ของเราเราเน้น food packaging เป็นหลักค่ะ แบบว่าเกรดก็คือเราต้องใช้เกรดที่มันแบบสะอาดปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคเนาะก็เราเน้นทุกประเภทเลยค่ะ จริงๆ พวกกล่องตัวแก้วแก้วก็นิยมขายแบบเป็นสินค้าขายดีในเว็บของเราด้วยค่ะ พวกชามอะไรคือมีทุกอย่างแล้วก็เป็น food grade ทั้งหมดค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะได้ที่เกรดที่ down ลงมาอาจจะไม่ได้ใส่อาหารโดยตรงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกันก่อนได้ค่ะ เราก็จะมีตัวนั้นเสริมขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ของเราเนี่ยก็จะมีทีม marketing ที่เหมือนคิดโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับลูกค้าทั้งในหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็ ถ้าทาง Corporate เนี่ยของเราก็จะเป็นในเชิงของ AE ที่มาดูแลพี่ๆ Corporate มากกว่า เหมือนว่าเราก็จะมีเซลล์ที่ดูแล service พิเศษให้กับลูกค้าท่านนั้นๆ มีส่งตัวอย่างให้ มีระบบเครดิต มี dashboard ดูเรื่องแบบ ประวัติการสั่งซื้อต่างๆอะค่ะ เราก็จะมีให้ครบตรงนั้นเลย ดีค่ะดีก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจค่ะ รู้สึกว่าบางท่านก็รู้สึกสะดวกมากขึ้นที่จะซื้อที่เดียวได้เลย ไม่ต้องเหมือนไปหาซัพพลายเออร์หลายที่ค่ะ จริงๆของเราถ้าเป็นสินค้าสำเร็จรูปอะค่ะ เราจะเหมือนมีคลังของเราแล้วก็สต็อกของเอาไว้ เพื่อที่จะส่งสินค้าภายใน 1-3 วัน หรือว่า 3-5 วันในเขตต่างจังหวัดได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของกำลังการผลิต จริงๆ ก็จะเป็นคิวโรงงานเหมือนแบบมาตรฐานทั่วไปก็คือ 25-30 วันทำการหลังแอปพูฟแบบประมาณนี้ค่ะ ขั้นต่ำ1ลังก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ แต่ว่าใน 1 ลังเนี่ยแต่ละบรรจุภัณฑ์จะแตกต่างกัน บางรายการก็เริ่มต้นลังหนึ่งมีแค่ 50 ชิ้น บางรายการก็ 500 ชิ้น บางรายการก็1,000 ชิ้นค่ะ ซึ่งสามารถดูในหน้าเว็บได้ทั้งหมดเลยค่ะ มี rate ราคามันแบบหลากหลายมาก range กว้างมากแบบแก้วก็อาจจะเริ่มต้นที่ 2 บาทขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล่องก็ 3 บาทขึ้นไป ถ้าลูกค้าต้องการแก้วแค่ขั้นต่ำก็ได้ กล่องสัก2-3ลังก็ได้ คือแล้วแต่ลูกค้าแบบเลือกได้เลยค่ะ ตอนนี้สินค้ายอดนิยมจะเป็นตัวแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ที่นิยมใช้กันมาก แล้วก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเริ่มมาถามตัว Biomat มากขึ้น ที่เป็นแบบรักสิ่งแวดล้อมค่ะ ของเราแก้ว Biomat เนี่ยมันจะทำหัวเชื้อของมันมันจะเป็นเหมือน plant based ก็คือทำจากส่วนนิยมเลยนะคะ คือจะเป็นข้าวโพดมาทำซึ่งตัวนี้ค่ะมันสามารถที่จะย่อยสลายภายใน 60 วันได้ไม่แน่ใจ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนิยมมันจะมีตัวนิยมที่ชื่อว่า PLA ที่คนนิยมใช้ ตัวนี้จะเป็นมาจากต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของเจ้าตัวนี้คือเวลาเราเก็บเอาไว้นานๆนะคะมันจะเหลืองคืออุณหภูมิในไทยกับต่างประเทศมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพอมาในไทยมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแล้วราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแบบ2แบบเท่า 2 เท่าตัวอะไรเงี้ยค่ะจากถ้าเทียบกับเพชรธรรมดานะคะ แต่ของเราจะมี Biomat ตัวนี้เนี่ยสามารถแบบราคาก็จะไม่ได้แพงกว่ากันมากนะคะไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถย่อยสลายภายใน 60 วันได้เหมือนกันโดยการฝังกลบในประเทศไทยอะค่ะก็จะนิยมการฝังกลบเป็นหลักแต่ว่าถ้าเป็น PLA เนี่ยเราจะต้องไปเข้าสู่โรงงานแบบ ปุ๋ยหมักแบบย่อยแบบเหมือนต้องเป็น condition ที่เหมาะสมเขาถึงจะย่อยสลายได้ 100%แต่ของเราในประเทศไทยนิยมเป็นฝังกลบมากกว่า ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการย่อยสลายได้มากขึ้นค่ะ ส่วนมากในงานนี้ค่ะจะเป็นทางพี่ๆ investor มาหา เป็นเหมือนนักลงทุนเนาะมาดูของเราเราก็อยากจะเป็นสตาร์ทอัพที่มีนักลงทุนเข้ามาร่วมลงทุนกับเราด้วยกันนะคะเราก็เลยมาออกงานนี้แล้วก็ ของกี้จะเป็นทาง AE ใช่ไหมคะเป็น Sales Manager เนาะกี้ก็จะเผื่อพี่อาจจะมีโรงงานอื่นๆเรียกว่าอะไรลูกค้าองค์กรใหญ่ๆบางท่านเขาก็จะเข้ามาร่วมงานด้วยเราก็เลยมางานนี้เพื่อที่จะพบเจอกันเป็นเหมือน business matching กันค่ะ เบื้องต้นตอนนี้ก็คือเราจะหาบรรจุภัณฑ์ที่มีความหลากหลายขึ้นมาลงใน category ของเราให้ขยายมากขึ้น อย่างเช่น ตอนล่าสุดเนี่ยค่ะเราก็จะมีเครื่อง seal solution นะคะเป็นเหมือนแบบซีลทั้งกล่องซีลทั้งตัวแก้วได้หมดเลย แล้วก็ล่าสุดอีกทีนึงก็จะมี flexible packaging ด้วยค่ะทำเป็นเหมือนแบบถุง pouch stand up pouch แบบ zipper อะไรเงี้ยค่ะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเราจะขยาย category ให้มากขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากขึ้นค่ะ เบื้องต้นเราก็จะเหมือนทำตรงส่วนนี้ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการในช่วงนี้ก่อนค่ะ สามารถติดต่อผ่านเว็บไซต์ www.despax.com ได้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์ Dezpax ได้นะคะ ก็จะมีแอดมินตอบคำถามให้ หรือว่าถ้าลูกค้าสามารถสะดวกสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บเองก็ได้เหมือนกัน ก็สามารถสั่งซื้อได้ง่ายนะคะ ก็กดเข้าไปดูสินค้า กดลงตะกร้า แล้วก็กดจ่ายเงินได้เลยค่ะ ถ้าต่ำสุดถูกที่สุดในเว็บเป็นตัวสติกเกอร์ขั้นต่ำ500 ชิ้นนะคะ rate ก็มีตั้งแต่ 50 ตังค์เลยด้วยซ้ำนะคะ จนแบบแพงสุดก็เป็นหลัก 10 กว่าบาท 10-20 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเหมือนตัวกล่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เรามีหลากหลายมากๆเลย ต้องขออนุญาตแบบพี่ๆทุกคนแบบลองดูในหน้าเว็บไซต์ของเรามีหลากหลายมากค่ะ ส่วนมากจริงๆ มันจะเป็นทรายที่ดีสำหรับฝั่งกี้นิดนึง เพราะว่า packaging ที่มันจะมีความแบบนิยมใช้มากขึ้นก็คืออย่างทาง Hospital อะค่ะ ที่เขาซื้ออาหารให้กับผู้ป่วยกักตัว ตอนนั้นคือยอดจะตุ้มตามมากๆยอดก็จะเข้าเยอะค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากทุกท่านที่ได้เข้ามาดูนะคะ ก็ลองมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ Dezpax ของเราได้นะคะ ถ้าท่านหาบรรจุภัณฑ์อยู่ก็ที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ